ก็ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างลูก
ช่วงนี้เหรอครับอ๋อช่วงนี้ถ่ายละครครับมีอยู่2เรื่องนะครับผมก็คิวแบบว่าแน่นมากครับผมแต่ว่าเน้นถ่ายอย่างเดียวเลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เจอตามอิเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คิวยาว เป็นตลอดปีเลย
ก็เห็นล็อกไปถึงเดือนธันวาเลยนะครับผมใช่ก็ถ่ายเรื่องคู่เวรกับสายลับเลือดก๊อตครับผมใช่
อืม การทำงานเป็นไงบ้างต้อง
โอ้โฮก็
ตอนเราเดบิวต์
มันน่าจะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับจากที่หยุดโควิดมานานอะเนาะแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนชะลอแล้วพอทีเนี้ย มันกลับมาถ่ายได้อีกครั้งอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างแบบว่าหนักหน่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยเหนื่อยเหมือนกันแน่นๆๆ
เราต้องปรับตัวยังไงบ้างกับการทำงาน
ช่วงนี้เหรอครับก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากนะครับก็เหมือนเดิมอะครับเราก็ทำงานเหมือนที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็
พอปีนี้เราก็ ซ้อมซ้อมซ้อมปล่อยเพลง
บทบาทที่เราได้รับอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบว่าแตกต่างจากเดิมมากขึ้นอะไรเงี้ยมีความยากมากขึ้นอะไรเงี้ยท้าทายตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ปีหน้ามันจะเป็นยังไงบ้าง
กับงานอีเวนท์ที่มันลดน้อยลงเนี่ยแล้วเราต้องไปอยู่กับกองละครตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ครับ อา ก็จริงๆก็ เราก็เข้าใจนะมันเป็นเรื่องของงานมากกว่าอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามสลับเวลาอยู่เพราะเนี่ยอย่างวันนี้ก็มีอิเวนต์อะไรเงี้ยเราก็สลับอิเวนต์เมื่อวานละครอะไรอย่างเงี้ยสลับๆกันอะไรเงี้ยครับใช่ก็อาจจะมันหนักช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<chuckles> แต่ก็ดีครับดีครับเพราะว่า
เป็นยังไงบ้าง
เราก็หยุดมา
การแสดงของเราอะ
นานเหมือนกันอะไรเงี้ยพักมานานอะไรเงี้ย
กับการถ่ายละครพร้อมกันเนี่ยมัน switching ยังไง
โอ้โฮผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมมากเลยอะเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะครับที่แบบว่าเราต้อง สวิตช์ตัวเองทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแบบวันนี้เรื่องนี้เป็น character นี้อีกวันหนึ่งเป็นอีก
จากเดิม
character หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็
คนอาจจะ
เป็นอะไรที่ท้าทายดีครับผมสนุกๆแต่ว่ามันก็ไม่คิดไงตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันคงไม่ได้แบบว่ายากหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้ลองทำจริงๆเฮ้ยมันไม่ง่าย
เลยแต่เราอะ ฝึก อะไรทำให้เรา
เออเป็นตัวนี้ทีหนึ่งเป็นตัวนี้ทีหนึ่งก็งงแบบผู้กำกับก็เฮ้ยทำไมวันนี้เป็นอย่างงี้ทำไมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีถาม
มาอยู่
ทำยังไงอ่ะพอเวลาเกิดหลงๆขึ้นมาเลย
ก็ ตั้งสติ <chuckles> ต้องมีสมาธิเลยต้องมามีสมาธิมากเพราะว่าเมื่อวานเราเป็นคนเนี้ยเป็น character แบบเนี้ยสไตล์ประมาณเนี้ยแต่วันเนี้ยเรามาเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ
อืม
อีกแบบหนึ่งเลยมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องมีแบบต้องคิดมาก่อนว่าเฮ้ยวันนี้ต้องเป็นคนนี้นะอะไรเงี้ยก็ให้ผู้กำกับเขาช่วยปรับช่วยเขาเรียกนะช่วยเกลาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างงี้นะประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับ
in out นี่มันจะมีความแบบเรื่องของการ continue มันจะเป็นปัญหาไหมละคร
โอ๊ย ไม่เป็นครับเพราะว่า
ในยุคนี้
ก่อนถ่ายเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวอยู่แล้วครับผมเราก็ลองเล่นไปก่อนว่าเออมันถูกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกเขาก็บอกเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะมีความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยหลงๆลืมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ถ่ายหลายวันติดอะไรเงี้ยงงๆ character บ้างอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
<chuckles>
ก็ฝังตัวอยู่ในกองละครเลย
ใช่ครับช่วงนี้คือเนี่ยอย่างล่าสุดก็ถ่ายมา5วันติดอะไรเงี้ยเนี่ยวันนี้เพิ่งมาได้มาอิเวนต์อะไรเงี้ยครับผม
ใกล้ปีใหม่แล้ว
อืม
มีแผนไปเที่ยวไหนพักผ่อนอะไรบ้างฮะ
โอ้โฮ มันไปไหนไม่ได้พี่ใช่เปล่าคือพวกพี่มี plan ไหมครับผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะไปไหนดีก็คงทำ <chuckles> ก็คงทำงานเหมือนกันครับพี่เพราะว่าคือจริงๆ <tsk> อยากไปแบบต่างจังหวัดเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้จะไปไหนอะพี่ก็คงอยู่กรุงเทพแหละครับอยู่แบบรถโล่งๆดีกว่าชอบรถโล่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชวนดิไปเที่ยวไร่ชา
โอ้ โฮ อ่าไร่ชาครับก็
เออ
ต้องรอเขาว่างก่อนละกันรอเขาว่างก่อนอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงานหนักอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ได้คิดว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยครับใช่
อืม มีคุยกันบ้างไหมฮะกับริชเออชวนไปเที่ยวกันอะไรไปพักผ่อนเลยนะเออผู้ชายคนเดียวกันอะไรกัน
อ่า ยังไม่ได้ plan ครับเพราะว่าเขาเองก็ถ่ายละครหนักเหมือนกันตัวผมเองก็ถ่ายหนักอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ไปไหนแหละครับผมว่ากรุงเทพก็เป็น choice ที่ดีสำหรับปีใหม่เพราะว่าเราก็บอกเขาว่าถ้ามันเปิดประเทศอะไรเงี้ยต่างประเทศก็เป็น
อ่าฮะ
choice ที่น่าไปนะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราแนะนำเขานะครับแต่ว่าเราเองอยู่กรุงเทพมาตลอดเนี่ยช่วงปีใหม่เรารู้สึกว่ากรุงเทพมันก็ดีอะไรเงี้ยพี่เพราะมันไปต่างประเทศไม่ได้ไงใช่
อืม มีคุยไอ้ริชก็ชวนไหมฮะไปเที่ยวได้
อ่า ยังครับยัง ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะได้มี plan ชวนไปไหนอะไรยังไงกันครับใช่ส่วนใหญ่ก็ทำงานแหละครับพี่ตอนนี้เขาไม่ได้ถามว่าจะไปไหนอะไรยังไง
แต่เห็นในคลิปถ่ายโฆษณานมกันใช่ไหมกับริช
อะไรนะครับ
ที่ถ่ายวอล์กโฆษณา
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
หลายคนอีฟินมาก
อ๋อ
เป็นไงฮะกับการทำงานกันด้วยกับการถ่ายคลิป
เออคือด้วยความที่เราแบบสนิทกันอยู่แล้วไงทำงานด้วยกันมาโอ้โหหลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็งานโฆษณาหรืออะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายสำหรับเราสองคนแล้วมันเพราะว่ามันไม่ต้องจูนอะไรกันมากแล้วเราก็ทำตามโจทย์ที่ลูกค้ามอบหมายอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็ทำออกมาให้มันน่ารักที่สุดให้แฟนๆหรือว่าลูกค้าเขาโอเคกับงานนี้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่า
อืม
เราก็สองคนนะครับก็พร้อมที่จะรับงานเรื่อยๆนะครับผมขายงานไม่รู้จะคุยอะไรขายงานหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมพร้อมนะฮะมีโฆษณาตัวไหนนะครับเราสองคนก็ยินดีทำให้ดีที่สุดเลยครับผมพร้อมพร้อมมาก
นี่การเขินๆกันไหมครับเวลาทำงานด้วยกันจะถ่ายวอล์กแบบนี้
จริงๆมันก็มีแหละครับมันก็มีบ้างอะไรเงี้ยมีบ้างแต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรก็ เน้นที่งานเออทำงานทำงานออกมาให้ดีอะไรเงี้ยครับใช่
โอเคนะเจอ
ครับ
ความสัมพันธ์เป็นไงครับ
ความสัม
<laughs>
ความสัมพันธ์ก็ อืม ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับดีครับดีก็ปกติดีครับใช่เหมือนอย่างที่เคยอะไรนะฮะ
ไม่ต้องเขิน
ไม่ได้เขินเลยครับผมปกติมากเลยนะครับตอนนี้ไม่มีพิรุธอะไรเลยนะฮะ ใช่ครับก็ปกติครับอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต่างคนต่างทำงานกันก็คอย support กันใน way ที่เราสามารถทำได้อะไรเงี้ยครับ
แต่แรงเชียร์ยังมาไม่ตกเลยนะ
<laughs> ก็เห็นมาบ้างนะครับได้เห็นมาบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจครับที่เขาชอบนะฮะชอบในเราสองคนอะไรเงี้ยครับผมอืมใช่
โอเคขอบคุณจากก๊อต
ได้ครับขอบคุณครับ